การทำงานหนักไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จนะคะ อีกหนึ่งสัจธรรมของอับราฮัมฮิกนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการทำงานให้ประสบความสำเร็จแล้วต้องทำงานหนักสู้อดทน แต่จริงๆแล้วอับราฮัมฮิกเขาบอกว่า ความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจาก vibration นะคะ หรือคลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไปนั่นแหละนะคะ แล้วพอความรู้สึกเนี่ยนะคะ มันส่งออกไปเนี่ยนะคะ มันไปเรียกร้องให้คุณเนี่ยนะคะ มาลงมือทำนะคะ คือมันเรียกร้องการลงมือทำจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกอะไรยกตัวอย่างเวลาเรามีความฝันอยากจะทำความฝันเราให้เป็นจริงนะคะ เหมือนกับวันเนี้ย <laughs> ที่หน่อยออกมาส่งข้อมูลในสัจธรรมในคลิปในวันเนี้ยนะคะ มันเป็นการเรียกร้องจากความรู้สึกที่ให้หน่อยมาลงมือทำถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่อยากลงมือทำแต่แรงบันดาลใจข้างในนะคะ มันหยุดไม่ได้มันต้องทำนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกถึงอย่างนั้นได้นะคะ คุณจะหยุดมันไม่ได้เลยนะคะ ความรู้สึกของคุณมันจะมีพลังมากมายมหาศาลที่เวลาคุณส่งความรู้สึกออกไปเนี่ย การกระทำของคุณมันจะทำมันเองนะคะ มันจะหยุดไม่ได้ คุณไม่สามารถหยุดมันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจงไปสังเกตค่ะว่าอะไรที่ คุณทำแล้วคุณมีความสุขแล้วคุณหยุดตัวเองไม่ได้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันต้องทำอะนะคะ อาจจะมีเวลาว่างเพียงนิดหน่อยแต่คุณก็สามารถจัดเวลาให้มันได้ นั่นแหละคือหนทางที่จะทำให้คุณเนี่ยไปต่อนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีความสุขในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าการทำงานหนักคือหนทางสู่ความสำเร็จไม่ใช่นะคะ ถ้าในระหว่างทางมันทุกข์ผิดทางนะคะ ลองดูค่ะว่า อะไรความรู้สึกอะไรที่มันเรียกร้องให้คุณเนี่ยออกมาทำจนคุณหยุดตัวเองไม่ได้